สวัสดีครับผม MAXSNIPER พันธมิตรFUN88 วันนี้ขอแนะนำเว็บไซต์ FUN88 ครับ โปรโมชั่นการสมัครสมาชิกใหม่ มีหลายอย่างครับ ให้ทุกท่านได้รับชมครับผม หากคุณกำลังมองหาเว็บพนันที่เชื่อถือได้ ผมขอแนะนำ FUN88 เว็บนี้ รับประกัน รวดเร็วทันใจเชื่อถือได้ ฝากถอนรวดเร็วครับผม บริการสุภาพ
อยู่นอกรั้ว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง
ในส่วนของหน้าเว็บนะครับ ก็จะมีกีฬานะครับ กีฬาก็มีหลายค่ายนะครับ ที่ทุกท่านได้เรียก จากนั้นก็เป็น กีฬาสปอร์ตนะครับ แล้วตามด้วยคาสิโนนะครับ คาสิโนนี่มีเยอะมากครับ ชอบค่ายไหนก็สามารถ เลือกใช้ได้นะครับ แล้วตามด้วยสล็อตนะครับ สล็อตก็มีเยอะครับ นี่คือคาสิโนครับ ต่อไปก็เป็นสล็อตนะครับ PG Joker ครับ แล้วก็ตามมานะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบ เกมสล็อตก็สามารถเรียกเล่นได้จุใจครับผม มีเกม3มิติด้วยครับ แล้วตามด้วยหวยครับ หวยออนไลน์ มีครบหมดนะครับ เว็บเดียว จบ
สักคำ แม้ได้ยินว่า ก ฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตาม แม้ได้ยินว่ารัก ฉันจะขอเป็นยาม
สำหรับเว็บไซต์ FUN88 เรามีโปรโมชั่นให้ท่านได้เรียกอย่างจุใจนะครับ มีโบนัสพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกใหม่ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผม
เฝ้าบ้านให้เธอ
สำหรับการฝากถอนเงินในเว็บไซต์ FUN88 นะครับ ฝากขั้นต่ำ200 นะครับ ถอนขั้นต่ำ500 บาท
แม้ได้ยินว่ารัก ฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้
สำหรับช่องทางการฝากเงินผมขอแนะนำช่องทางภายในประเทศช่องที่ 2 นะครับ เพราะรองรับทั้งตู้ ATM เคาน์เตอร์ธนาคาร ตู้ฝากเงินสดนะครับ online banking และ mobile app banking นะครับ แล้วช่องทางที่ 3 ก็ True Money Wallet ครับ สามารถฝากได้หลายช่องทางครับผม
เฝ้าบ้านให้เธอ แม้ทุกทุกคืน
ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลิงก์ใต้คลิปครับผมสำหรับคลิปนี้ MAXSNIPER7942 ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับผม
หวังให้เธอรักยาว